เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดศรีสะเกษพบกับทีมสโมสรตะกร้อปทุมธานีอินทรีเจ้าเวหา
แล้วหรือยังไม่ทราบนะครับครับเสิร์ฟหยอดอีกครั้งหนึ่งมงคลเปิดขึ้นมาได้ แล้วกฤษดายกมาให้สวยครับมาดึงมาหลังเลยนะครับ มากครับลูกเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาครับยังเปิดขึ้นไปได้ฮะ ปรเมศยกมาให้ติดบล็อกครับมาแต่ออกนิดนึงหรือเปล่า ศิริวัฒน์เสิร์ฟไปที่มงคลอีกทีคราวนี้เปิดพอไหวอยู่แล้วยกมาห่างนิดนึงแต่ว่ายังมีระยะให้ได้เตะฮะ ศิริวัฒน์เสิร์ฟปั่นยอดมงคลเข้ามาไม่ทันครับโอ้โหกฤษดา ใส่หนักๆมาศิริวัฒน์เปิดได้แล้วลูกนี้ยกมาให้กับกิตติพงศ์ขึ้นเตะสบายครับเตะมุมตรงเนี่ยแหละครับผ่านบล็อกไป กลับมาปทุมธานีเสิร์ฟนี่ครับมาที่สุทธิเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับศิริวัฒน์สาขาแล้วก็ได้แต้มได้จริงๆ คราวนี้ไปที่มงคลแต่เปิดสบายครับคราวนี้ แต่ว่าต้องแก้ไขฮะ โยนข้ามมาก่อนแล้วคราวนี้เป็นกิติพงศ์ครับขึ้นเตะยัดใส่ตัวของทางสุทธิเกียรติ เสิร์ฟอีกทีมาที่เดิมแต่คราวนี้ศิริวัฒน์มายืนรอเลยครับแล้วโอ้โหปรเมศยกมาให้กับทางกิติพงษ์ใจบุญเตะสบายฮะเตะได้กฤษณาเสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดไม่ดีแล้วครับ ต้องแก้ไขครับกิติพงษ์ใจบุญกฤษดาเปิดดี มงคลยกมาให้กับสุทธิเกียรติเตะใส่ตัวลงไปสวยครับ เปิดเกมลุกกลับมาได้เนี่ยครับลูกนี้นี่ศิริวัฒน์ยังเปิดขึ้นไปได้ฮะและปรเมศยกไปสวยครับตรงข้ามฮะอีกทีครับคราวนี้พลิกเด็ดไปกฤษดายกมาให้กับสุทธิเกียรติเตะลูกนี้ก็ยังติดบล็อกของกิติพงษ์ใจบุญแต่ออกครับล้วนๆนะฮะรวมถึงกฤษดาสังวังด้วยครับ เนี่ยครับยังเปิดขึ้นไม่ได้ฮะศิริวัฒน์แล้วปรเมศยืนยกแบบนี้ติดบล็อกครับมงคลยกมาให้กับสุทธิเกียรติขึ้นเตะสบายครับ นี่ครับขับขันไปแล้วครับศรีสะเกษเสิร์ฟหนักมาแต่ศิริวัฒน์เองยังเปิดได้อยู่นะแล้วยกลูกนี้มันน้ำหนักเป๊ะแต่ติดบล็อกเหมือนกันครับเป็นโอกาสของศรีสะเกษมงคลยกมาให้ห่างหน่อยครับโอ้แต่ว่าสุทธิเกียรติดึงยาวมาหลังได้ดีมากครับเกมนี้คือจุดอ่อนอย่างหนึ่งของตัวเองครับ ปรเมศเปิดดีครับแล้วยกมาให้น้ำหนักดีด้วยครับแต่ว่าสุทธิเกียรติบล็อกได้ลูกยกห่างหน่อยโอ้โหไปแย่งกันเองศิริวัฒน์กับปรเมศกฤษดา เสิร์ฟมาที่กิติพงศ์เปิดดีปรเมศยกยัดใส่ตัวเลยครับมาแล้วหยอดลูกนี้โอ้โหสุทธิเกียรติเลือกเอาเบาก็ได้เนี่ยครับมาแล้วสุทธิเกียรติรับล้นข้ามไปปรเมศถอยมายกให้เกือบจะล้นเป็นล้นไปด้วยฮะแล้วก็เป็นโอกาสของทางศรีสะเกษสุทธิเกียรติขึ้นไปเตะผ่านบล็อกครับ5-6ศิริวัฒน์เสิร์ฟหนักมากฤษดายังเปิดได้อยู่มงคลยกมาไม่สูงมากติดบล็อกของกิติพงศ์แต่ว่าก็หลุดออกนอกสนามไปครับแย่งอันดับที่3กันอำนาจเจริญนั้นเจอกับเลยครับเปิดขึ้นมาได้ปรเมศตามขึ้นมาโอ้ต้องแก้ไขครับ โยนข้ามมาแล้วมงคล เปิดให้กับสุทธิเกียรติเตะ เจอเขากดบล็อกจมเหมือนกันครับโอ้โห ศรีสะเกษครับกฤษดาเสิร์ฟกิติพงศ์ยังเปิดได้ดีฮะยกมาจังหวะนี้ครับปรเมศแล้วโอ้โหเตะหายฮะนิดหน่อยฮะเมื่อสักครู่เสิร์ฟหนักมากิติพงศ์เปิดได้อยู่ศิริวัฒน์ยกมาให้น้ำหนักดี ว่าศิริวัฒน์ไปแป๊บหนึ่งกลับมายังเสิร์ฟได้แต่กฤษดาเปิดดี มงคลยกมา ขาดอื้อเลยป้าแต่ว่าสุทธิเกียรติ
ไปว่ากันเซตตัดสินครับ
แก้ไข ศิริวัฒน์เสิร์ฟเบามากฤษดาเปิดได้แล้วสุทธิเกียรติเตะลูกนี้อ้าวเจอกดบล็อกจมอีกเฉยเลยครับ ศิริวัฒน์เสิร์ฟมากฤษดาก็ยังเปิดได้ดีฮะมงคลยกมาให้เตะโอ้โหจุดโทษครับตรงนี้ ตามสูตรมันต้องหนักฮะเนี่ยครับแล้วพุทธวันเปิดได้ยืนเอาหลังพิงตาข่ายรอเตะอย่างเดียวครับ ครับเสิร์ฟหยอดลูกเก่งแต่พุทธวันก็ถึงครับเปิดได้อภิรักษ์ยกมาให้เตะอย่างนี้ติดบล็อกอีกทีนึงฮะธนวัฒน์ไม่รีบร้อนฮะเอาเนียนเนียนเน้นๆเลยแล้วเนี่ยแหละครับ ธนวัฒน์เสิร์ฟหยอดมาก็ยังโด่งเกินฮะรัตพงศ์เปิดได้แล้วยกลูกนี้เกือบล้น ยังสะกิดได้นะครับ แต้มสุดท้ายในชุดนี้ธนวัฒน์เปิดนิ่งๆเลยนะฮะแล้วอภิรักษ์ยกมาให้ ภูตะวันเตะสบายครับ มาเสิร์ฟกระแทกใส่พลิกเน็ตไปแต่ภูตะวันเปิดได้อยู่ฮะอภิรักษ์ยกมาน้ำหนักดีจริงโอ้ติดบล็อกของทางจักรีอีกครั้งครับ2-10 ธรรมัสเสิร์ฟหยอดลูกมันก็ยังโด่งเกินฮะรัตพงศ์เปิดได้แล้วยกหนีบล็อกเหมือนกัน3คะแนนครับปทุมธานี เสิร์ฟยัดเข้าไปนี่อภิรักษ์ยังเปิดได้อยู่โอ้โหแล้วยกลูกมาลอยเด่งๆแบบนี้พลาดยากเลยครับภูตะวันโสภา ธนวัฒน์เสิร์ฟมารัตพงศ์ เปิดดี ยกมาให้มาเกือบจะล้นอยู่แล้วครับ19-16 ธนวัฒน์เสิร์ฟมา ธนุพงศ์ก็ยังเปิดได้อยู่แล้วขอยกเองน้ำหนักอาจจะขาดนิดนึงนี่ครับโอ้โหแต่เจอบล็อกครับ เจอบล็อกของจีรกันกดอยู่ฮะจมเลยสวยครับอภิรักษ์ยกให้จีรกันห่างนิดนึงมากก็ยังติดบล็อกของจักริดแล้วเตะจังหวะนี้ อภิรักษ์เปิดได้ยกมาให้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละครับเตะเป็นแต้มจนได้ครับแล้วก็ทำให้ทีมชนะด้วย มันก็น่าภูมิใจตรงนี้เลยครับ <laughs> สำหรับจีรกันอรุณรัตนการครับปทุมธานีครับเป็นแชมป์ของการแข่งขันตะกร้อลีกอาชีพในฤดูกาลนี้ไปผมไพโรจน์ กิ่งแก้วและคุณศิลการผาเจริญลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ